อ่ะโอเคครับ ก็คันนี้จะเป็นลูกค้าประจำของเรานะครับ เป็น Ranger T6 นะฮะตัว Wildtrak นะครับ วันนี้นะครับรถคันนี้มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูกันเลยนะฮะ อันนี้เขาจะมีปัญหาเรื่องไฟลุกเครื่องขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนออกตัวเนี่ย มันจะอืดนะครับ เร่งไม่ขึ้นนะครับ จนกว่ารถจะลอยตัว ทีนี้ในส่วนของตัวท่อไอดีนะครับ ที่เราถอดมาดูนะครับเนี่ยเรามาดูเห็นไหมกล้อง ดูเห็นไหม อันนี้มันตันค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ อันนี้แค่แสนกว่าโลเองนะฮะเนี่ย รถเขายังไม่เคยถอดออกมาล้างเลย นะครับ นี่เห็นไหมฮะ เป็นก้อนๆเลย นะครับ นะฮะถ้าเราดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่เท่าไหร่ แต่ฝั่งนี้ตันเยอะนะฮะดูนะฮะ เป็นก้อนๆเลยนะฮะ ในส่วนของท่อร่วมไอดีนะครับ ปกติแล้วเนี่ย การล้างท่อไอดีนะครับ แล้วก็ล้างระบบ EGR valve เนี่ยเดี๋ยวเราดูตัว EGR นี่ครับนี่ครับมาดูนี่เลยนี่ตัว EGR นี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม นะเขม่าเต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับท่อนะครับของชุดระบบ EGR นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของการบำรุงรักษานะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลความเร็ว นะครับคุณจะต้องล้างท่อ ID นะครับทุกๆ 60,000 ถึง 80,000 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบ EGR Valve ด้วยที่เป็นระบบหมุนวนนะครับที่เอาไอเสียเข้ามาเผาไหม้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับอย่าลืมบำรุงรักษาและดูแลในส่วนของการล้างเขม่า ในท่อร่วม ID และระบบ EGR ด้วยนะครับนะฮะเดี๋ยวยังไงคันนี้นะครับเดี๋ยวแก้ไขให้จบนะครับเพราะว่าเราเช็คด้วยคอมพิวเตอร์มาแล้วนะครับว่าระบบ EGR นั้นมีปัญหานะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม #พี่หมูหมอรถยนต์สวัสดีครับบ๊ายบาย
Kick.